นี่ก๋วยเตี๋ยวยายแตน ครอบครัวตมพอทั้งนั้น นี่
ไม่น่าเจ็บนะ
อันนี้ยายแตนนี่ยายแตน ยายแตนเตรียมทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะโน่นยายลุ้นสับหมูดุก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 อยู่ โน่นยายนายายนา
ทุกเลยทุกแล้ว
อันนี้คนแก่ทำ หนุ่มๆสาวๆรอกินนะคะ โน่นวุ่นวายมากบรรยากาศบ้านเรา
คนกินจะคนทำ
เอาเว้ย
เอาเว้ยแกมด้วย
เล่นบอลเร็วเว้ย
ทำลืมแก่
มันใช่คนใช่ไหม
ใช่เนี่ยเล่นลูกโป่งเขาเล่นอย่างงี้
แก่แล้วมันรู้สึก
ไปซื้อม่วงอ่อนก็แก่มา
ไม่รู้อยู่ในถุงซื้ออะไรเออเขาชอบกินก็ซื้อ
เท่าไหร่ โลละเหรอ
มันหยกไปแล้ว
แล้วยังมีเปล่า
แล้ว3 ถุงนะ จะไปก็เลยไป เหลือประมาณ3 ถุงใจโมว่าจะไปซื้ออยู่เหรอ ให้ตะปักไปซื้ออยู่เนี่ยเอาละ
เขาบอกไปเปล่า
ไม่รู้ไปเปล่าไม่รู้หายไป
ไปก็ไปเอง
มันหายไปเนี่ยไม่รู้ว่าไปหรือเปล่า มันไปแหละ ที่บ้านไม่มีนะไม่มีเลยที่บ้านไม่มีไม่ ที่บ้านอ่ะไม่มีออกไปแล้ว
เอาเราไข่เตี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวใครเก็บชามออกมานะเว้ยใส่ชามใส่ชาม
น้องมิ่งไปเก็บชามไปเตรียมชามมาลูก ไปเอาชามมาเลย เอาชามออกมา
ใหญ่ๆไปที่ชามอ่ะ
ไม่กินนะ
จริงเหรอ
ข้าวแล้ว
เอาไม่กินก็ไม่เป็นไร ไม่เปลือง
ไม่ใช่หนูไม่กินหนูเพิ่งกินมาม่าเสร็จไปเนี่ย
ไม่กินก็เก็บชามได้
เออไม่กินก็เตรียมชามได้นะสาวพูดถูก ไม่กินก็เตรียมชามให้คนอื่นเขากิน
รู้สึกจะสามัคคีกันพูด
เออ
ไม่ดูสถานการณ์เลยกูสารรวมตัวสามัคคีกันพูดแล้ว
เฮ้ยอะไรเอาหัววางเลยเหรอ
ต้อง
เผาตลอด
มือสาว มือสาว
คนสับมีแรงหน่อยสิคะ
โอ้ไม่ซอยเลยอย่างนั้นเด้
ผัว
ไม่มา
ผัวไปซอยให้นะรุนดูหน่อยเด้
โอ้ย
มันแหลกแล้ว
ดังสามทุ่งอ่ะ
แหลกมากเลยหาที่เคี้ยวไม่ได้นะที่บ้านก็ไม่ทำแล้วจะซื้อหมูบดแล้ว
เอาหมูบดไม่เอา มันมีขนหมู
ร้อนหารับลมแรงจะขับ
เอาชามมาตั้งไว้เลย เดี๋ยวก็ใส่ชามใส่ชาม บีบออกได้เลยเจ๊
มาทำปลาช่อ ทำน้ำปลาช่อ
ทำปลาช่อเดี๋ยวพอทำปลาช่อ
ไม่บัชช่อก็บัชช่อลงไปในนั้นเลยไงนะลุน
เหรอ
ก็บัชช่อลงไปใน
เดี๋ยวใส่เลยในนั้นเนี่ยแล้วเดี๋ยวตักราดตักราด
นึกว่าไม่อยากกินข้าวด้วย
ภาษาอังกฤษอะไร
เฮ้ยใครไปบ้านไปเอาถั่วมาเว้ย
สปอ หวานหรือเค็ม
หวานอร่อยทำเตี๋ยว
ถั่วอะไร
อ๋อ
แห้งถั่วหวาน
อ๋อที่บ้านมีเหรอ
ก็ถั่วมีอยู่นี่ไงอยู่ข้างหลังนี่ไงถั่วอยู่ในท่อ
ถั่วทำเตี๋ยวแห้ง โยกโยก
มีคนนับไปด้วยนะเว้ย
สาวๆทำอะไรนู่นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะกินเตี๋ยวแห้งกินไม่
อันนั้นสาวๆ
อ๋อ นี่ก่อนเขาจะนั่นเขาต้องถอนขนรักแร้ก่อนได้ไหมแล้วก็
ถอนขนรักแร้
งั้นเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะ
อ่ะลอง
เดี๋ยวหนูทำ
เฮ้ยตากล้องมาจากเวิร์กพอยต์กำลังจับอยู่รีบเลยรีบเลย
นี่ตากล้องจากเวิร์กพอยต์นะคะ
เวิร์กพอยต์นะเนี่ย
หาลูกกินอะไรอ่ะ
กัดเชือก
ตัดเชือก มิ่งหยิบน้ำให้มดกินหน่อย
โอ้ยฟันแม่งดีเว้ย แก้แก้แก้เลยพอ
ลวกทีเดียวคลุกน้ำมันดีกว่าอาจารย์
เดี๋ยวฟันหัก
ลวกทีเดียวแล้วคลุกน้ำมัน
เออใครกินมากกินน้อยแล้ว
เออเพราะมันหลายคนมารอบแรกรอบสองมันเดี๋ยวชามใครชามมันลวกเอา
อ่า
รอบแรกคลุกน้ำมันเลยฝาลวกทีเดียวคลุกน้ำมันอ่ะกระทะมา
หนูจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ลวกไปให้ชามเดียวคนละชาม
คนละชามลวกทีเดียว
เอาให้อิ่มไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ชามเดียวอิ่มเลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้เยอะไม่อร่อยนะบอกก่อนนะ
ใช่เอาเส้นน้อยๆกากหมูเจียวมีไหมเนี่ย
ไม่เบจ้ะ
ว้า ลมเสีย
โอ้โหดูเจ๊แตนจัดไงขยุ่ม แหม
นี่
นี่ถ้าให้แม่ขายชามละ10 บาทเจ๊งแน่ ขยุ่มเส้นอย่างงี้ ที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเป็นไงคีบทีเดียวหมดถ้วยอ่ะ
ฟันมันดี
เอาทำน้ำใส่เลยนะเดี๋ยวแข็งมันก่อน น้ำนั่นเดือดแล้วฮะ
น้ำเดือด
มีเนื้อไหมลูกจิ้มลูก
เฮ้ย
เฮ้ยทำปลาช่อ
จิ้มเนื้อน่ะ
ไอ้นี่ฉลาดนะเนี่ย
เนี่ย ยังไม่ทำปลาช่อเลยทำปลาช่อก่อนอาจารย์
ฟันล็อกมันนักเอกเลยอ่ะโอ
ต้องทำปลาช่อก่อน
้ย ไอ้ก๊อฟนี่ร้ายเนี่ยสอนลูกมันร้ายมากเลยอ่ะ
เอามาเอาชามมาใส่ปลาช่อ
สอนวิชาไว้อย่างดีแล้ว
นี่
เออ
ไม่ใช่กระเทียมไม่ได้เจียวเลย
เอาทำงูเว้ยโอ้
กระเทียมมันยังไม่ได้เจียวเลยแตน
ก๋วยเตี๋ยวสูตรยายแตนนะคะมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ
ต้องทำปลาช่อก่อน
เนื่องจากว่าบ้านเราคนเยอะซื้อเขากินไม่ไหว
เก็บรวมไม่ลูกมากิน
นั่งคนละมือคนละไม้ก็เสร็จได้กินนะ
เย็นเขา
โน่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 หมูจะอร่อยอยู่ที่ก้นครก <laughs> ก้นเขียง
นี่ลูดทิ้งลูดทิ้งแหมได้ไง
อ๋อลูกทิ้งไงคิดว่าจะเอาลงผสม
ไม่
เฮ้ยกลางวันนายโมมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ไปไหนวะ
เรียกแล้วเหรอ
เอาเรียกเฮ้ยแล้วมึงซุกไปตรงนั้นเฮ้ย
เจ๊กลับบ้านไปแล้วอันนี้ชอบ นี่ไงแกะน้ำแข็งนะแทน
มา จะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอยู่
อ๋อแค่หู
ไม่เอาแล้ว
ไอ้สาว
เจ็บเจ็บเจ็บมากเลย
เจียวกระเทียมหน่อย
เฮ้ยเจ็บ
เจียวอะไรอีกเปล่าอ้วน
มิ่งอย่าให้ฮารุใกล้หม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
เดี๋ยวเจียวชาม
เดี๋ยวขนน้องใส่
ชามมันไม่ได้ล้างไม่ได้นั่นไว้หว่า
โซ
โอ้
มาล้างชามก่อน
มาเอาผ้าเช็ดชามหน่อยสิ
เอาผ้าเช็ดชามก่อนลูก
โอ้ยแล้วเจ๊
เฮ้ยไอเดี๋ยวเอาเตี๋ยวเรียกไอ้แมคโครมากินเตี๋ยวหน่อยมันเอาข้าวมาเปล่าอ๋อ
แม่งกับน้ำพริกลงมาตักอันนี้อันหนึ่งลูก
มีแล้วสารพี
แม่หนูกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ตักน้ำแช่ใส่เลยเดี๋ยวแข็ง
ไอ้บอลใส่ชูรสได้บาอ่านเลี่ยนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันอืดหมดไม่ต้องเอาไว้นั่นแหละ
มือมันทั่วไป มือมันทั่วไป
แม่ได้รุ่นยาวๆไม่เอาวะเอา เอาไปข้าวปิ้งนอกหัวแม่สบายเลย
เหมือนไว้
โหร่องในร่วนมากเลยอ่ะดีมากเลย
ล้วน และดินดำนั่นแถวนู้นอ่ะ
โอ้โห
เอา
ไม่ต้องไถไม่ต้องอะไรปลูกได้เลยอ่ะ
ข้าวปิ้งนอกสวน
ปลูกได้เลยอะเด็
ไม่ได้ต้องเอาขึ้นหลังร่องหน่อยเดี๋ยวน้ำไม่มีรถ
อ๋อ
น้ำไม่มีรถ
อ๋อเดี๋ยว
เออดันไปเออเดี๋ยวทางแม่ด่ากูเวลาจ่ายตังค์ทุกคนไม่เอาตังค์จ่ายตังค์อย่างนี้เลย
เอาขึ้นนิดๆขึ้นนิดๆก่อนช่วงทีเดียวทีเดียวที่ผ่านที่ผ่านไป
แค่มีน้ำ
เออ
แทนที่จะมาเอาตรงเนี้ยก่อนที่หนูต้องการน้ำตรงเนี้ย
เออน่ะใจเย็นเถอะมันต้องเปลี่ยน
เดี๋ยว
ต้องเปลี่ยน
ปุ้งกี
เวลาจ่ายตังค์
กระบวย
เพราะปุ้งกีมันเปลี่ยนยาก
ต้องเปลี่ยนบุ้งกี
เออเดี๋ยวเวลาเขาบอกเขาเอาได้แล้วเกิดเขาจะเอาเงินทำไรหีบิดมึง
อ๋อ
หีบิดไปบิดมา32ตลบ
ถ่ายวีดีโอไว้
แม่ หนูถ่ายวิดีโอจะลง YouTube
เออตายเลยตายตาย
หนูอาจจะต้องลบช็อตนี้ไปเลยแล้วนะแม่
เฮ้ยไอ้มิ่งตัดไอ้มิ่งตัด
ตัดไปเลย
มิ่งต้องตัดช็อตนี้ออกนะลูกมันฟังดูไม่เพราะ
โอ้โหแม่พะลวกทีเป็นไงนั่น
ไม่ก็ลวกทีเดียว
เอ อ
เอาว่านะเดี๋ยวถ้ามึงเวลาจ่ายตังค์มึงจะรู้สึก
แต่จริงนะหมงทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองไม่เคยคิดถึงคนจ่ายตังค์เลยจริงๆ
ไม่หรอกกลัวเงินไม่พอ
หนูเหนื่อยใจ
ไม่ต้องทำอะไรล้างมาอย่างเดียว
ไม่ใช่อะไรหรอก
ล้างอย่างเดียว
มึง
เออ
แต่มันเกิน
น่ะไร
เนี่ยพอล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวมานี่เลยตักนี่เลยจบแล้ว
ชั่วโมงมันเยอะแล้วไง นี่เท่ากับนี่ก็20,000แล้วมั้งเนี่ย
ประมาณ5,000
5,000หาอะไรเมื่อวาน5,000แล้ววันนี้อีก
ยังไม่ได้10,000เลย
แต่อะไรหรอก เดี๋ยวมึงแต่เจ้าของเขาบอกว่าเขาจะเอาตังค์กับมึงหีบิด
คนหาเงินมันท้อไม่ใช่หรอก
ไปหานะทำแล้วมันดีทั้งนั้นแหละแต่นี่เงินยังมันน้อย
ที่ก็จะเอาไหนที่จะปรับอู้เอาอะไร
นี่แหละแค่ล้มไม้นี่แหละเดี๋ยวก็นั่นแล้ว
ไม่เอาอะไรสักอย่าง
หมดเลยไหมแสนสองรุ่นนะ
ฮะ
หมดเลยป่ะ เออเอาหมดแหละ อะไรหรอกก็รู้
เอา
อ้าวบักเจ๊กมาแล้วเว้ยมาบักเจ๊ก
เขียวโลเขียวแบบ เอาน้ำเดี๋ยวนั่นแล้ว
ข้าวมาแล้วเดี๋ยวเกิดเขาจะเอาตังค์มาเถอะหมูนี่ไม่สั่งหมดเหรอ
เส้นแข็งไปหน่อยไหมเจ๊แตนเส้นแข็งไปหน่อย
ฮะ
หมูบะช่อลงไปเลย
ไม่มีรสเยอะ
เฮ้ยนี่ไงก๋วยเตี๋ยวยายแตน
หมูจอน้ำนี่ไงน้ำเนี่ย
เอามันไอ้นี่นี่มัน
ไม่ใช่ตักน้ำ
แม่พอแล้วนะไม่มีไม่กี่คนนะ
โอ้ยไม่พอหรอกโลนึงน่ะ
ว่าลวกอ่ะ
ลวกนะไม่พอหรอก
ไอ้เนี่ย ให้มัน
ให้กินก่อนดิกินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นิ่มๆหน่อยฮารุ คนมันจะขูดได้อะมึงมันจะขูดเหรอ
เอาน้ำมันคลุกหน่อย
รู้ทำไมจะกินน้ำโค้กเหรอลูกมิ่งเอาน้ำแข็งให้น้องกินดิฮารุจะกินน้ำแข็ง
ใครจะกินก็ตักใส่ชามใส่ชามมาหมดเรื่องไป
ฮัลโหลหันไปมิ่งเอาน้ำแข็งให้
คนก็รถจะมันไม่กินเลยเนี่ย
เฮ้ย
รถยังคงความคงความ
ไปดูมาแล้ว เดี๋ยวตามไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปลงกลางป่า
มันเอาข้าวมันมาเห็นมันใส่กล่องมา
มา
อ่ะแล้วหมูวัดช่อแม่จะใส่อันไหนอ่ะ
ใส่หม้อใหญ่โน่นเดี๋ยวก่อนลวกนี่แป๊บนึงก่อนหม้อให้หมดนี่เต็มก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเกิดติดพันเข้ามาแล้วก็เกิดไม่มีลูก
ไปแล้วแจ๋ว
แตกแล้ว
ไปเร่งไฟสักหน่อยน้ำมันจะไปเย็น
แตกแล้วลูกบอกแตกแล้ว
กระบางแล้วเดี๋ยวหาที่เคี้ยวไม่ได้หรอก
ร้อนไปแล้วมั้งเนี่ย
เขาทำแตกเอง
อ๋อ
บ้านนี้วุ่นวายอ่ะ
แสบหู
บ้านนี้วุ่นวายมากละมาย
เจียวกระเทียมก่อนไม่ได้ไปกินกันได้
เออเจียวกระเทียมมาตั้ง
เดี๋ยวเทียมมันเอาหม้อนี้ตั้งต่อ
ครอบครัวตัวมอหรือครอบครัววุ่นวาย
ตัวกลม
ซื้อแบบนั้นมาให้หนูด้วยนะ
โหดูดิมันติดใจ
ไม่รู้ด้วย
อันนี้เจียวกระเทียมเจียวกระเทียม
ไปลงน้ำมันใส่ไปก่อน
ไหนนี่เหรอ
น้ำมันอยู่ไหนน้ำมันหมด
น้ำมันหมด
น้ำมันในรังนู้นน่ะมีตรงนั้นอ่ะ
พระนั่งรอเราไปตักอยู่ไปฉันเช้านี่ไปมนต์ก่อนไปไปมนต์วัดหนึ่งก่อนไปนู่นพระนู่นไม่ได้สนใจเลยแดงงามงาม
กินข้าวไปอีหน้าด่านเห็นเปล่าโป๊ะโป๊ะโป๊ะก็หวาน
ทำไมเขาถึงเรียกโชโปไม่รู้เนาะ
ภาษาจีนก็ปูปังตุ้งไก่โค
แต่ไอหัวผักกาดเอามาดองก็อร่อยนะ หัวไชเท้าอ่ะ ไอต้นมันอ่ะ เอามาดองอ่ะ
น้องเคยมา
อ่า
ใส่ผักใส่นั่นไปเลย
โอ้ยดูเฮ้ยมาถึงมานั่งอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
คิวแรก
น่ากลัวว่ะ
คิวแรกเลยอ่ะ
กูป๊อกน่ากลัว
เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
บ้านกูดิ
ไหนไหนว่าไปเจอมึง
โอ้ยหอมหอมกระเทียมแล้วหอมกระเทียมแล้ว
เฮ้ยอีกหน่อยโทรศัพท์เนี่ยเราต้องทำรุ่นมีกลิ่นนะเชื่อเหอะ
งั้นเลยเหรอ
จริงมองดูแล้วอ่ะขนาดคาดยังทำได้แล้วเนี่ย
อีกหน่อยก็ใครก็รอกัน
กูป๊อกยังไม่มีหมูบอดช่อ
รอเนี่ย
ต้องบอดช่อก่อน
ยังไม่ไปเลย
ทันไหม
ใส่ชามเนี่ย
เรียกรอไม่ไหวเรียกไปตักกินข้าวมาแล้ว
รอแป๊บนึงเดี๋ยว
นี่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 พอแล้วได้กินข้าวเสร็จหมดแล้ว
กินได้
เขียงอ่ะเขียงก็หยิบใส่ลงมาเลย
อ๋อมีขั้วหัวใจด้วยเหรอ
ต้องตั้งนานแล้ว
หนูชอบกินตับมากเลยอ่ะ ตับที่กินกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
แต่ยังไปคั่วตับแต่
กูว่าสมัยนั้นก็ร้านไปเฮียงเนี่ยไปเห็นตับนะน้ำลายไหล เห็นตับถึงก็หั่นวางๆไว้นะ
อะไรอะไรอะไรเอาน้ำมันเลยนะ ตอนนี้อยากใส่ลงไปเลยอ่ะ
อ้าวใส่นี่ อีกตั้ง
หวาน เขาตักน้ำออกน้อยน้อยทำหมูก็ชอบหม้อมือถืออ่ะ ล้าขาที่ขายแล้ววะ
หนูมาได้ตรงนี้ที่คะ
เอาหมูมาเดี๋ยวสับเองเดี๋ยวสับไปแล้ว
แล้ว
เยอะ
มานั่งมานั่งเดี๋ยวบัง
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เตรียมพร้อม
ใส่เฉพาะหวานแทน
เนี่ยสับไอ้มึงอ่ะโอ้ย
เฮ้ยตังไข่ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้มันมีอยู่ในนั้นแหละ
ตั้งชายมันใส่เพื่ออะไรเนาะ
ไม่ใส่ไปเลย
ไอ้ที่เหมือนหัวชะโป๊อ่ะ
นั่นแหละตั้งใจนั่นแหละ
เออจะใส่เพื่ออะไร
และกุ้งแห้ง ตังก๋วยเตี๋ยวน่าจะขาดตังไฉก็กุ้งแห้งแล้วหมดสิทธิ์อร่อย
ไอ้นี่ก่อน
ใช่มีสองขวดนะ
คนจีนเขาเก่งว่ะ
เอาเรียงใส่ชามไปเลยไอ้
นี่ไงเลี้ยงแล้วลองหมูสับอย่างเดียว เอาเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไป
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรู้เปล่ามันของมันไม่ใช่ของคนจีนหรอกนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมัน
ถ้ารู้แม่เจ็บนะ
อาไปเมืองจีนหาก๋วยเตี๋ยวกินไม่มีเขาไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยว
เอา
เออ ก๋วยเตี๋ยวนี่คืออาหารของคนไทย
กล้วยแขกยังเป็นของคนไทยเลย
เออ
แล้วต้องสิงคโปร์ก็เกิดที่เมืองไทย
เฮ้ยไปถามคนจีนรู้จักก๋วยเตี๋ยวไหมรู้จักเหรอ
แสดงว่าต้นกำเนิดมาจากไทยเราเลย
จากไทยเราเลยก๋วยเตี๋ยว
ตายแล้วให้แม่แตนทำก็จะอร่อยเหรอ
อ้าวแม่แตนน่ะเลี้ยงกูมาจนโตไอ้ห่า กูไม่สนหรอก
โอ้ยบะช่อบะช่อป้าบเนี่ย หมูอร่อยแค่ตรงบะช่อเท่านั้นแหละ
ถุยน้ำหมาก3 ทีอร่อยแล้ว
ตก
เลี้ยงลูกมาจ้ะอร่อยไม่อร่อยถุยน้ำหมากปุ๊บ
ได้แล้ว
ทำเย็นตาโฟแดงๆ ไม่ใช่อะไรน้ำหมากแม่
เดี๋ยวไปใส่ทีหลังพริกไทย
น้ำตกนะ ใส่น้ำหมากไปเป็นน้ำตกนะ
แม่พรทำพร้อมอ่ะ
มองอันนั้นไข่ต้มผักดอง ต้มเองก็ฉาพริกไทยไปเผ็ดเลยอ่ะ
ไหนได้ผักชีต้นหอมมีไหม
นี่
โน่น
อ้าว
มาผสมใส่ในนี้
อ้าว
มาจากไหน
อ้าว เอานี่นะเครื่องปรุงอยู่นี่นะ
นี่
อีหามึงทำเป็นสวยมึงโยนใส่ ไม่ใช่หยอดหลุม
เดี๋ยวเราสำรวม
พริกไทยอ่ะพริกไทย เจาะๆเลย อีนี่ลำเอียงไปป่ะ ทางไหน เนื้อไม่มีเลยนี่เนื้อเพียบเลย มาแล้วนี่อันนี้มาแล้ว
หนูว่าชอบกินแต่บักช่อนั้นแหละ
ไอ้นั่นเจ๊แตนมันเล็กไป
ไอ้กระบวยอยู่โน่นกระบวยอันใหญ่
กระบวยใหญ่มากเอากระบวยใหญ่มาสิ มันเล็กไปเพราะใส่เนื้อมันเปลือง
รีบใส่ผักไปทำไมล่ะทำมาช่อให้มันสุกก่อน
ไม่ใส่
เนี่ยตัวหอมเลยแหละนะลุน
หอม
เออต้องกระบวยใหญ่ แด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 
แม่ถ้าเกิดแม่ก้าวข้ามกูป้องแกคงน้อยใจอ่ะแกรอแบบ
มา
แด
น่าจริง
เอาไปกวนอีกชามไปกวนอีกชาม
ฮารุเว้ย
อ้าว
ไอ้ฮารุสะกิดอะ
น้ำแรงไปเดี๋ยวข้น
เอาน้ำอื่นมาเอาน้ำอื่น
เอาไปล้าง
เอาน้ำในหม้อนู้นนี่
ว้าวว้าว
เอาเนี่ยเอามาช่อใส่นี่แล้วเอาน้ำนุ่มใส่
ใครหิวมากกินไปก่อน
อืมร้อน
ไอ้มดเอาพัดช่อเยอะเอาไป
แล้วกระเทียมเจียวเหรอ
เดี๋ยวไปตักเอาเองกระเทียมเจียวเอาพอแล้ว
ขอบคุณค่ะ ร้อนไหมร้อนไหมนี่
นี่ของเด็กเอามาก่อน
โอ้ยเด็กที่หลัง
อารู้อย่ามายุ่งกับแม่
ไว้ที่หลังกินก่อน
เอา ต่อ
ให้เด็กโตกินก่อน
นี่ เสร็จแล้ว
เอา